ครับก็เอาคำย่อก่อนนะครับว่าตัว L มาจากอะไร
ค่ะอาจารย์
ตัว L ย่อมาจากคำว่าลอตเตอรี่นะครับ
อ่าค่ะ
และเลข 6 ก็มาจากเลข 6 หลักก็คือ
อ๋อ
0 1 2 3 4 5 หรือว่า 1 2 3 4 5 6 ก็คือสลากใบที่เราซื้อปัจจุบันนี่แหละครับ
อืมค่ะ
เพียงแต่ว่าตัวคำว่า L6 เนี่ยมันเป็นรูปแบบของการที่ออกสลากในรูปแบบของดิจิทัล 100%
อ๋อจะคือ L6 นี่จะไม่ได้เป็นกระดาษใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ไม่ได้เป็นกระดาษใช่ครับเพราะว่าสลากใบตอนนี้ต้องพิมพ์กระดาษและก็สลากดิจิทัลที่ทุกท่านซื้อในเป๋าตังแอปเป๋าตังในราคา80
อืม ค่ะ
บาทเนี่ย
อืม
มันต้องพิมพ์เป็นกระดาษก่อน
ค่ะ
และก็สแกนเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายในปัจจุบันว่า
อืม
ถ้าเราเข้าไปคอมพิวเตอร์เลยเป็นการสแกนเนี่ยมันคือผลิตภัณฑ์ใหม่นะ
ค่ะ
เราจึงจะต้องเอาสลากใบเนี่ยเข้าไปสแกนเพื่อบอกมันคือผลิตภัณฑ์เดิมเพียงแต่เปลี่ยนช่องทางในการขาย
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยมันก็มีต้นทุนในการทำลายทิ้ง <coughs> นะครับต้นทุนในการพิมพ์ซึ่งมันไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเรากำลังเข้าคอป26ดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็เลยเอา
อืม อืม
L6 ออกมาก็คือสลากดิจิทัลนั่นแหละครับครม.อนุมัติ L6 ปั๊บเลิกพิมพ์เข้าดิจิทัลทันที
อืม ค่ะ
ซื้อในแอปเป๋าตังค์นะครับแล้วก็รางวัลที่1 6 ล้านรางวัลเลขท้าย2ตัว 2,000 ก็เป็นการทำงานได้ทันทีไม่มีอะไรแบบต้องปรับปรุงอะไรเลยเพราะฉะนั้น L6 เนี่ยครม.อนุมัติ
อ๋อ
100% เต็มนะครับก็ทำได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ N3 เนี่ย N ย่อมาจาก number เพื่อให้เราแยกผลิตภัณฑ์ออกมาเพราะถ้าเราเขียนว่าเป็น L3 มันก็ไม่ใช่นะมันต้องเป็น N คือตัวเลขนะเพราะ L ย่อมาจากลอตเตอรี่
อืม
N3 คือเลข3ตัว
อืม
หลักง่ายๆก็คือเหมือนกับซื้อเลขท้าย3ตัวแหละครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะถูกรางวัลตรง โต๊ดสลับเลขนะครับแล้วก็เลขท้าย 2ตัวแล้วก็รางวัลแจ็คพอตคือถ้า3ตัวตรงเนี่ยมันจะมีหมายเลขอื่นๆกำกับเราจะมีการออกรางวัลว่าไอ้คนที่ถูก3ตัวเนี่ยใครจะได้รางวัลแจ็คพอตแต่เพียงหนึ่งเดียว
อ๋อ อ๋อมีแจ็คพอต
นี่คือเรื่องของ N3 ใช่ครับ
อืมได้ลุ้นแจ็คพอตด้วย
ครับ
ทุกการซื้อเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ ก็ทุกการซื้อครับแต่ต้องบอกว่าต้องถูกเลขท้าย3ตัวตรงนะ
อ๋อ
ถึงจะได้ลุ้นรางวัลแจ็คพอตครับ
เลขเราก็เป็นคนเลือกเองโดยการพิมพ์เลขเข้าไปอยากได้เลขอะไรก็พิมพ์เข้าไป
ใช่ ครับและต้องบอกว่าคำแบบภาษาชาวบ้านที่บอกอั้นไหมคำตอบคือไม่อั้น
อืม ไม่อั้นไม่เหมือนหวยใต้ดิน
คือเลขฝันอะไรมาซื้อได้เลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเน้นหลักการของ N3 เนี่ยคือเน้นเพื่อจะออกระบบดิจิทัลให้มากพอ
ค่ะ
จะทำให้คนขายสลากเป็นใบเนี่ยไม่กล้าขึ้นราคาเกินกว่า80 บาทเพราะไม่อย่างนั้นคนจะวิ่งไปหาดิจิทัลเราจึงต้องการเน้นการดึงราคา80 บาทสลากใบลงแต่เราคาดหวังวัตถุประสงค์ที่2คือ
อื ม
เอาเงินจากหวยใต้ดินที่คนไปเล่นเนี่ย
ค่ะ
ที่คนกลัวว่าผิดกฎหมายเนี่ยบางคนเขาก็จะย้ายมาถูกกฎหมายดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอัตราการให้เงินผลตอบแทนเช่น1
อ่า
บาทเนี่ยจ่ายเท่าไหร่
ค่ะ อ่าจะ
เราก็ไปนั่งดูว่าหวยใต้ดินเนี่ยบาทหนึ่งจ่ายเท่าไหร่นะครับเราก็คิดว่าสมมติว่า
ค่ะ
เลขหนึ่งเนี่ย คุณต้องจ่าย70 บาท ซื้อบาทหนึ่งต้องจ่าย70 บาทเนี่ย เราก็จะดูว่าคนซื้อมาเนี่ยจะได้ข้อมูล real time ตรงเวลานั้นเลยว่าวันนี้คุณซื้อเนี่ยเลขเนี่ยคุณได้1 บาทเนี่ยถ้าคุณลงเนี่ยคุณได้รางวัล300 บาทต่อ1 บาทนะ
อืม
แต่เมื่อไรก็ตามที่มันลงมาถึงจุดที่เรากำหนดที่จะใกล้เคียงกับหวยใต้ดินเนี่ยเช่น1 บาทจ่าย70 บาทเราจะหยุดเลขนั้นไว้ครับ แล้วบอกประชาชนว่าไม่ขายเลขนี้นะเพราะมัน1 บาทจ่าย70ท่านไปซื้อเลขอื่นได้ก็เปิดเลขอื่นต่อไปแต่เมื่อไรก็ตามที่เวลาเปิดมากองเงินมันใหญ่ขึ้นเนี่ย ไอ้อัตราเลขเดิมนั้นเนี่ยที่1จ่าย70มันจะกลายเป็น1จ่าย75ก็กลับมาเปิดขายใหม่ครับ
อืมก็คือ
ตอนนั้นหลักการคือไม่อั้นเลขครับแต่ว่าจะอั้นจำนวนอัตราการจ่าย1ต่อ 70ถ้าถึงเมื่อไหร่ปั๊บก็ไม่ขายเลขนั้นละแล้วก็ไปขายเลขอื่นครับ
อืม คือยิ่งคนซื้อเลขเดียวกันเนี้ยเยอะๆรางวัลมันก็จะน้อยลงถูกไหมคะอาจารย์อืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นการถูกรางวัลเนี่ยต้องบอกว่ามันคือโชคจริงๆนะ
ค่ะ
บังเอิญเนี่ยเราซื้อเลขที่มีคนถูกน้อยเนี่ยนะครับนะฮะไอ้คนซื้อน้อยเนี่ยถูกโอ้โหรางวัลมันได้เยอะ
อืม
อันนี้จะเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ครับใช่ครับ
อ๋อน้อยสุดนี่มันเท่าไหร่คะอาจารย์อันนี้เรามีเบสเอาไว้ไหมคะ
คือตอนที่เราคำนวณอันแรกเนี่ยก็คือ1จ่าย70นะครับ
1จาก70อืม
ใช่ครับครับ